สวัสดีครับ พบกับช่างปุ้ยอู่ BP Auto 3 พานนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ การบำรุงรักษา ระบบเกียร์ออโต้นะครับ การบำรุงรักษาก็เกี่ยวกับระบบน้ำมันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการถ่ายน้ำมันเกียร์ ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายกันออกมาแค่ ส่วนหนึ่งของระบบ เท่านั้นนะครับ ก็คือถ่ายจากน็อตแข้งออกมา แต่สำหรับวันนี้เราจะแนะนำตรงที่ว่า จะมีเครื่องฟอกครับผม เครื่องฟอก ก็คือใช้ ระบบแรงดันน้ำมันนะครับ ที่อยู่ใน ระบบเกียร์ ก็จะดันน้ำมันเก่า ออกมาที่เครื่องตัวนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ ใช้น้ำมันเกียร์ใหม่ แต่น้ำมันเกียร์ใหม่ อัดเติมเข้าไปใน ระบบเกียร์ครับผม ก็จะเป็นการฟอก แล้วก็ยังมีกรอง อยู่ด้านหลังของเครื่องนะครับ เพื่อที่จะกรองสิ่งสกปรก ที่จะเล็ดลอดเข้าไป ภายในห้องเกียร์นะครับ สำหรับ การฟอก ดียังไง การฟอกเกียร์นี่ดีตรงที่ว่า น้ำมันเกียร์เก่า ที่ใช้งานไปสักระยะหนึ่ง 50,000 โลหรือแสนโล ถูกถ่ายออกมาทั้งหมด แล้วก็จะได้น้ำมันใหม่เข้าไปแทนที่ทั้งหมด นั่นเองนะครับ เพราะว่า น้ำมันเกียร์ ที่อยู่ในระบบเกียร์ ไม่สามารถที่จะถ่ายออกมาได้หมดจด เนื่องจากอยู่ใน torque จะตั้งอยู่ขนานกับพื้นนะครับ torque จะตั้งอยู่ขนานกับพื้นต่อจากเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้น torque ซึ่งเป็นวงกลม ไม่สามารถที่จะไหลออกมา ด้วยตัวเองได้ ต้องใช้เครื่องยนต์หมุนแล้วก็ปั่นออกมาครับ เพราะฉะนั้น การบำรุงรักษาที่ดี การฟอกเกียร์ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ระบบฟอกเกียร์นั้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง หลักการทำงานของ การฟอกเกียร์นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าฟอกแล้วจะเกียร์พัง เนื่องจากระบบฟอกเกียร์การทำงานง่ายๆ ก็คือ น้ำมันเกียร์ ที่อยู่ใน เกียร์นั้น สตาร์ทเครื่องปุ๊บน้ำมันเกียร์จะหมุนออกมานะครับจะถูก แรงดันที่สร้างอยู่ภายในเกียร์ดันออกมาแล้วก็ผ่านเครื่องตัวนี้แล้ววนกลับไปที่เดิม หลังจากนั้น เราก็ใช้วิธีก็คือเครื่องตัวเนี้ย จะเปิดวาล์วในนี้นะครับ เปิดวาล์วให้น้ำมันเกียร์เก่าที่มันไหลวนอยู่นะครับ ถูกถ่ายออกมาทิ้งใน ถังที่เป็นน้ำมันเกียร์เก่าครับสำหรับรองรับน้ำมันเกียร์เก่า พอลักษณะที่น้ำมันเกียร์เก่าถูกถ่ายออกมากี่ลิตรกี่ลิตรถูกถ่ายออกมานะครับ น้ำมันเกียร์ใหม่ก็จะเข้าไปชดเชย ตามที่เครื่องนี้รับรู้ว่าสมมุติว่าเราถ่ายออกมา ทีละ1ลิตร1ลิตรนี่ก็เข้าไปแทนที่1ลิตร ออกมา2ลิตรก็แทนที่เข้าไป2ลิตรนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับส่วนใหญ่เราจะฟอกกันอยู่ที่8ลิตร8ลิตร ก็จะเริ่มถ่ายออกมาทีละลิตร2ลิตร3ลิตรถึง8ลิตรแล้วก็น้ำมันใหม่ก็จะแทนที่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะ ถูก ทดแทนกัน ภายในระบบเกียร์ พอน้ำมันเกียร์เก่าถูกถ่ายออกมาทั้งหมด8ลิตร ข้างในระบบเกียร์ก็จะเป็นน้ำมันใหม่ทั้งหมดที่อยู่ในเกียร์ของรถ เพราะฉะนั้น น้ำมันเกียร์จะมีความสะอาดที่สุด นะครับ การบำรุงรักษาน้ำมันเกียร์ แล้วก็จะมีกองเกียร์แต่ละคันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคันก็จะมีกองอยู่ภายในของเกียร์ บางคันก็จะอยู่นอกเกียร์สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมบำรุงรักษาเรื่องระบบน้ำมันเกียร์กันนะครับ สำหรับ เราเติมน้ำมันเกียร์ใหม่ ไว้รองรับแล้วนะครับที่ ตัวถังน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับ นี่นะครับแต่ไว้8ลิตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ฟอกรันเครื่องไว้20นาทีนะครับ เราก็จับเวลาไว้ ตอนนี้อยู่ที่6นาทีไปแล้วเราก็รันเครื่องไปแล้วนะครับ6นาที ทีนี้ หลังจากที่เราฟอกอยู่เราก็ตรวจเช็ครอยรั่วต่างๆนะครับอย่างเช่น ที่เราต่อข้อต่อไว้ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ข้อต่อนี้ ต้องไม่รั่วซึมนะครับ เพราะว่า น้ำมันถ้ามันรั่วออก เวลาเราเติมเข้าไปมันก็จะไม่เต็มระบบ นะครับ เราก็ ตรวจเช็คให้ละเอียดนิดนึงนะครับว่าน้ำมันเกียร์มันมีรั่วหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็เช็คที่ ระดับน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ ว่า รถที่ขับมาน้ำมันเกียร์ผิดปกติไหม อยู่ระดับที่โอเคไหมนะครับ สำหรับคันนี้ก็ น้ำมันเกียร์ก็โอเคนะครับอยู่ในระดับที่เต็มระบบอยู่นะครับ อันนี้ก็โอเคเราก็ได้รู้แล้วว่าน้ำมันเกียร์ที่เราจะ ทำการฟอกเนี่ย มันอยู่ในระดับที่ ปกติ ไม่ได้ขาดหายไปนะครับ อาจจะมีดำๆหน่อยเพราะว่าใช้งานมานาน เราก็ต้องทำการฟอก ให้สะอาดที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะมาดูเวลาอีกทีหนึ่งครับว่าตอนนี้เราใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วนะครับ8 นาทีนะครับ ก็จะฟอกไป ผ่านกรองนะครับแค่สตาร์ทเครื่องน้ำมันที่ไหลจาก ตัวเกียร์นะครับ สร้างแรงดันโดยสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ torque convert ก็จะหมุน นั่นคือสร้างแรงดันแล้ว ทีนี้แรงดันก็จะไหลผ่าน มายัง ตัวเครื่องฟอกนี้นะครับ เครื่องฟอกนี้ก็จะมีกรองมีไส้กรองแล้วก็มีวาล์ว3ทางแล้วก็ตัววัดอัตราการไหล ซึ่งเครื่องฟอกตัวนี้สามารถที่จะจับได้ว่าฝั่งไหนมีแรงดัน เท่าไหร่ มีบาร์มีเกจวัดเป็นบาร์ให้เช็คดูนะครับ แรงดัน พอในจังหวะที่สตาร์ทเครื่องเนี่ย น้ำมันเกียร์ก็จะไหลผ่านกรอง ก็จะทำให้ เศษที่ตกค้างอยู่นะครับ ในน้ำมันเกียร์เก่า ก็จะ ผ่านกรองตัวนี้ทำให้สะอาดยิ่งขึ้น ก่อนที่เราจะทำ น้ำมันเกียร์ตัวใหม่ หรือถ่ายน้ำมันเกียร์ ใหม่เข้าไปได้ทั้งระบบนั่นเองนะครับ สำหรับอาการของรถคันนี้ เกียร์วืดนะครับหรือเกียร์ไม่เดินนะครับ เข้าเกียร์ดีไว้แล้วก็รถก็ไม่ขยับเลย อันนี้เราก็ทำการ ไปลากมานะครับแล้วก็มาตรวจเช็คดู ว่า มันมีความเสียหายตรงไหนนะครับ ก็เลยต้องมาเปิดแข้งดูว่าน้ำมันเกียร์สกปรกแค่ไหน แล้วก็ ทำการ ถ่ายน้ำมันเกียร์ออกมาดูนะครับมีเศษมีอะไรปะปนมาหรือเปล่าถ้าเป็นแค่น้ำมันสกปรกเราก็ลองฟอกเกียร์ดูก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีความเสียหายใดๆเราก็จะฟอกเกียร์ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ทั้งระบบ หลังจากนั้นต้องเทสกันอีกทีหนึ่งว่า เกียร์ที่เรา ฟอกไปเนี่ย มีการวิ่งเป็นยังไงบ้าง มีอาการกระตุกไหมเกียร์วืดไหมนะครับ นี่ครับสำหรับ หลังจาก 20 นาทีผ่านไปนะครับ 20 นาทีผ่านไป น้ำมันเกียร์ที่ถูกฟอกอยู่ในหลอดนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ ใช้น้ำมัน ใหม่ เติมเข้าไปทดแทนน้ำมันเก่านะครับ ถังนี้จะเป็นน้ำมันเก่า น้ำมันเก่าก็จะถูกถ่ายออกมา ในถังน้ำมันเก่านี้ ใช้ฟังก์ชัน ที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ก็จะเป็น ฟังก์ชันที่ถ่ายน้ำมันทั้งระบบนะครับผม ตัวนี้เราจะถ่ายทั้งหมด 8 ลิตรเลยนะครับ เราก็จะ ใช้น้ำมันใหม่เนี่ย เติมเข้าไปเสร็จ ทีนี้เครื่องฟอกเนี่ยมันจะรับรู้ว่าเรา ใช้น้ำมันที่ไหลเข้าไปเนี่ย กี่ลิตรแล้วก็จะเดินออกมา ตามที่ เติมเข้าไปสมมุติว่าเราเติมไป1ลิตร ถังน้ำมันเก่า ก็จะมี1ลิตรเช่นเดียวกันสลับกลับไปครับก็จะมี บอกว่ากี่ลิตรกี่ลิตรนะครับ นี่ก็ ทำการ ฟอกไปเลยนะครับ สังเกตว่าตัวนี้ จะ เพิ่มขึ้นแล้วตัวนี้ก็จะลดลง ก็คือน้ำมันใหม่นี่น้ำมันเก่านะครับ สังเกตว่าน้ำมันใหม่ สีใสๆอย่างนี้นะครับ ต่อไปเรา เติมน้ำมันเกียร์ไปทั้งระบบเนี่ย มันจะใช้น้ำมันใหม่ หลอดนี้แหละครับ ดันไปผ่าน ตัววาล์วต่างๆเนี่ย เข้าไปในระบบเกียร์นะครับ แล้วก็หมุนเวียนอยู่ในกองของเครื่องฟอกด้วยนะครับ สังเกตเห็นตัวเลขนะครับ ที่ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตัวนี้จะลดลง ก็เนื่องจากว่าน้ำมันเกียร์ของ น้ำมันเกียร์ใหม่เนี่ย ได้เข้าไปทดแทนน้ำมันเกียร์เก่า ในเกียร์แล้วนะครับ และน้ำมันเกียร์เก่าที่อยู่ในเกียร์ก็กำลังจะออกมา อยู่ในถังน้ำมันเก่าของเครื่องฟอกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา ได้เติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปแล้ว สังเกตหลอด ที่เป็นน้ำมันเกียร์เก่านะครับ จะเริ่มใสขึ้น ใสขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝั่งน้ำมันเกียร์ใหม่เนี่ยถังเนี่ยจะหมดแล้ว แล้วก็มาเติม เข้าไปในเกียร์แล้วนะครับ ส่วนที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันเกียร์เก่า นะครับผมที่อยู่ในเกียร์นะครับ ความสกปรกก็จะมาอยู่ในถังนี้แหละครับ อันนี้ก็คือ เสียงแบบนี้ก็คือน้ำมันเกียร์ที่เราเติมเข้าไปนะ ได้ครบระบบแล้วเต็มระบบแล้ว ครบจำนวนที่เราต้องการแล้วนะครับ จะลองสังเกตดูที่หลอดแก้วตัวนี้นะครับ ใสกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการยกเลิกเสร็จแล้วนะครับ สำหรับ การฟอกเกียร์ ที่สะอาดที่สุดแล้ว ในนวัตกรรมของ การบำรุงรักษาเกียร์นะครับ ก็จะเป็นการฟอกเกียร์นี่แหละครับที่ทำให้เกียร์สะอาดที่สุดนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ จะมาทำการถอด สายตัวนี้นะครับ ที่เราฟอกอยู่ ถอดเสร็จต้องต่อเข้าให้ระบบให้ปกตินะครับ แล้วก็อย่าให้รั่ว ก็ไปดับเครื่องก่อนนะครับผม อันนี้ก็ดับเครื่อง พอดับเครื่องเสร็จนะครับ เราก็จะทำการต่อระบบคืน อันนี้สำคัญครับต้องต่อคืนแล้วก็อย่าให้รั่วด้วยนะครับก็ปิดเครื่องเข้าไป ถอดสายออกครับผม ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของช่าง ที่ทำการ ถอดสาย แล้วก็ต่อระบบคืนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะ ถอดสายน้ำมันเกียร์ ที่เราต่อไว้ฟอกนะครับถอดออก นี่ถอดปลั๊กเลยครับถอดปลั๊กเลย ถอดปลั๊กออกเลย ปึ๊บมันก็จะไหลออกหน่อยนึงนะครับน้ำมัน ไม่เป็นไรเราเติมเพิ่มใหม่ก็ได้นะครับ ก็ถอดสาย ออกมานะครับ แล้วก็ต่อระบบคืน หลังจากนั้นเราก็จะไปเทสการขับขี่กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ครับหลังจาก ฟอกเกียร์เสร็จแล้วก็ ให้ช่างได้ทำการ ลองขับดูนะครับ
เข้าเกียร์ดีนะครับ เดินหน้าได้อยู่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคลองเดินหน้าดูก่อนนะครับ โอเคนะ สำหรับมา ฟอกเกียร์เสร็จแล้วเราก็ลองขับดูนะครับว่า เกียร์อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ นี่ผมก็เข้าเกียร์ดี นี่เริ่มออกตัวไปเลยนะครับ เราก็จะดูว่าเกียร์เปลี่ยนตามระบบหรือเปล่านะครับ ไล่เกียร์1เกียร์2ตามระบบหรือเปล่า1 2นะครับเกียร์เปลี่ยนไป1 2ครับ อัตราเร่งดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ พอเราฟอกเกียร์เสร็จแล้วนะครับ รู้สึกว่าเหยียบปุ๊บนี่ออกไปเลยนะครับพุ่งไปเลย อัตราเร่งดีจริงๆนะครับ ถ้าเกียร์สะอาดแล้วก็ มีการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ดีนะครับ อัตราเร่งของเกียร์ก็ดีด้วยนะครับผม นะครับเราก็ลองบนถนน ใหญ่นะครับความเร็วประมาณสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ขับไปนะครับ โอ้ รู้สึกว่าอัตราเร่งดีมากเลยครับพุ่งดีนะครับ ออกตัวนี่ พุ่งออกไปเลยนะครับ พุ่งดีจริงๆ นี่นะครับ อัตราเร่ง ไม่มีการกระตุกนะครับไม่มีการกระตุกเลยนะครับ เกียร์เปลี่ยน ตามลำดับปกติเลยนะครับ แต่ช่วงล่าง ยางไม่ค่อยดีนะ โอเคนะครับ วิ่งดี ตอบสนองได้ดีจริงๆนะครับ สำหรับ ช่างปุ้ยและทีมงาน UBP Auto 3 พานนะครับ คลิปนี้ก็ มีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปกันนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ